วาเลนไทน์ปีนี้อยากมีเงินเยอะขึ้น แค่ทำแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับใครก็ตามที่คุณมีคู่นะครับ ใครก็ตามที่คุณกำลัง in love อยู่ก็ตามทีนะครับ Happy Valentine Day ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ แต่ในหัวข้อของคลิปในวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันเพราะมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของวาเลนไทน์นั่นแหละ แต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังรายละเอียดของคลิปคลิปนี้ครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับ และผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ว่าสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับคลาสการเงินหรือการลงทุนนะครับที่ผมสอนนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับนั่นหมายความว่าคุณจำเป็นต้องทักเข้าไปที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า วี เอ็น ที สองศูนย์สองสาม ซึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับนั่นคือส่วนลดในการสมัครคลาสของผมนะครับสองคลาสนะครับคือคลาส Invest Now กับ เอฟ เอฟ ไอ นั่นเองนะครับซึ่งสองคลาสนี้เนี่ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุน แล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์ประเภทหุ้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสำหรับคนที่ตัดสินใจสมัครคลาสตรงนี้นะครับคุณจะได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่สนใจนะครับรีบทักกันเข้าไปได้เลยนะครับทักแล้วอย่าลืมกลับมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็หวังว่าคุณจะได้มีโอกาสรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ในช่วง Valentine Days นะครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับทุกคนและอย่างที่ผมได้บอกครับว่าในเทศกาลวาเลนไทน์แบบนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับชายหนุ่มหลายคนคุณอาจจะแบบว่าเลือกที่จะใช้เงินของคุณเนาะในการที่แบบว่าเออไปเลี้ยงสาวเอาไปเปย์ให้กับสาวหรือเอาไปเปย์ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักเช่นเดียวกันแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนครับที่เรียกได้ว่าอยากจะมีเงินมากขึ้นนะครับคุณอยากจะได้เงินเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ของคุณให้มันมากขึ้นด้วยผมแนะนำว่าวาเลนไทน์ปีนี้ลองทำตามสิ่งสิ่งนี้กันดูแล้วมันจะให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณอย่างแน่นอนครับโอเคตอนนี้นะครับผมเปิดกราฟกันขึ้นมานะครับโดยกราฟที่ผมเปิดเนี่ยมันจะเป็นส่วนของ ยู เอส Dollar Index นะครับหรือ ดี เอ็กซ์ วาย นั่นเองใครต่อใครหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมโค้ชบอลถึงเปิดกราฟกันขึ้นมาล่ะไหนบอกว่าเปลี่ยนจากวาเลนไทน์ที่ไปเปย์สาวหรือว่าไปเปย์แฟนเนี่ยให้กลายเป็นการทำเงินให้มันมากขึ้นวันนี้เนี่ยต้องบอกคุณก่อนนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะมีเงินมากขึ้นหรืออยากจะร่ำรวยนะครับคุณก็ต้องไปมองในแบบคนที่เขาร่ำรวยขึ้นว่าเออเขาทำกันยังไงนะเขาถึงสามารถมีเงินมากขึ้นมากขึ้นได้อย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นปฏิเสธไม่ได้ครับคนที่เขาร่ำรวยทุกคนนะครับเขาล้วนชอบลงทุนในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยมันดูมีปัญหานะครับหรือเศรษฐกิจเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติ นั่นเอง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือไอ้สภาวะที่ไม่ปกติเนี่ยแล้วมันคือตอนไหนล่ะ ปัญหาคือไม่มีใครรู้นั่นเองเนาะแต่จุดจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดวันนี้คุณมีความเข้าใจในเรื่องความรู้ทางการเงินนะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะว่าทุกครั้งที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับทุกครั้งของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดสิ่งที่ตามมาเนี่ยนี่คือเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนาะของปีที่แล้วนะคุณจะเห็นว่าเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะพอขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยู เอส Dollar Index ตัวนี้หรือ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันก็พุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันพูดง่ายๆมันเกิดความน่าเชื่อถือ หรือว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์พอกระทั่งถึงจุดที่เฟดเนี่ยเริ่มเพิ่มอัตราดอกเบี้ยน้อยลงนะครับจากเดิมที่เพิ่ม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือเพิ่มไปถึง หนึ่ง เลย แล้วก็drop ลงมาเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเลขของ ดี เอ็กซ์ วาย ตรงนี้เนี่ยมันก็drop ลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนั่นคือณสภาวะที่ ดี เอ็กซ์ วาย ตรงนี้เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้น นั่นแปลว่าสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเป็นที่นิยมหรือว่าเกิดความน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกครั้งที่มันเกิดความน่าเชื่อถือแบบนี้สูงขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเห็นว่าตัวพันธบัตรสหรัฐอเมริกานะครับ ยู เอส สามสิบ ปีตรงนี้นะครับมันก็จะพุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับจนกระทั่งมันเกิดการย่อลงหรือว่าไม่ไปไหนออกข้างอย่างที่เกิดขึ้นในสภาวะปัจจุบันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับทุกครั้งที่เสถียรภาพของเงิน ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้มีความน่าเชื่อถือพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนก็จะแห่กันเข้าไปซื้อเพราะคุณดูสิครับถืออยู่เฉยๆสูงๆเนี่ยคุณก็ได้ผลตอบแทนนะครับกลับมา สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปจนถึงกระทั่ง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้น้อยกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยคนก็จะมองในลักษณะแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาเงินเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงแต่ในสภาวะปัจจุบันผมอยากจะบอกคุณว่า ดี เอ็กซ์ วาย เริ่มเกิดการร่วงลงแล้วนะครับสักพักหนึ่งแล้วนั่นหมายความว่าจังหวะแบบนี้อาจจะเป็นจังหวะที่สำคัญกับสินทรัพย์เสี่ยงก็เป็นไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือว่าแม้กระทั่งหุ้นด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เรามาเริ่มต้นดูจากส่วนของ Bitcoin กันก่อนนี่คือส่วนของ Bitcoin ที่เกิดขึ้นนะครับหลายต่อหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วยังไงล่ะฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันจะต้องแบ่งเงินมาลงทุนตอนไหนยังไงวิธีการดูง่ายๆเลยวันนี้เนี่ยหลักการสำคัญเนาะคุณบอกว่าคุณอยากจะให้เงินของคุณเติบโตงอกเงยมากขึ้นดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่นั่นเองการทำสิ่งที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่มันคือสภาวะแบบนี้ครับตอนที่คนส่วนใหญ่เริ่มทำการเทขายอ่านี่ครับคนทำการเทขายคุณจะเห็นว่ากราฟบิตคอยน์ร่วงลงมาถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวจังหวะแบบนี้เนี่ยผมอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องเก็บสะสมเข้าซื้อนั่นเองส่วนตัวผมเนี่ยเมื่อมันเริ่มร่วงลงมาสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราควรจะต้องเริ่มพิจารณาเกิดขึ้นแล้วเพราะคุณดูสิครับพอร่วง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะพุ่งสูงขึ้นนึกออกไหมจังหวะแบบนี้เหมือนกันครับพอขึ้นมาถึงจุดนี้ปุ๊บแล้วมันก็เกิดการร่วงลงมาถึงจุดต่ำสุดโซนประมาณนี้ซึ่งคุณจะเห็นว่าอยู่ประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับหลังจากนั้นถ้าคุณได้เก็บสะสมมาเรื่อยๆก็จะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้เหมือนกันนะครับ ฟื้บร่วงลงมาถึงจุดต่ำสุดประมาณนี้ก็ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณเก็บสะสมในจังหวะแบบนี้นะหรือคุณแบ่งเงินมาก็ได้นะสมมุติเดิมเนี่ยคุณต้องเปย์สาวสัก ห้าหมื่น สมมุตินะหรือว่าอาจจะ สองสามหมื่นเนี่ยคุณอาจจะแบ่งมาสักครึ่งหนึ่งเพื่อซื้อในสินทรัพย์ประเภทพวกนี้ด้วยมันก็จะทำให้คุณได้เปรียบเกิดขึ้นนั่นเองนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณไม่คิดอะไรเนี่ยคุณก็ยังสามารถเปย์สาวได้ในขณะเดียวกันคุณยังสามารถเปย์แฟนคุณได้ไม่พอแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณยังสามารถทำเงินให้มันเติบโตงอกเงยได้ด้วยหรือแม้กระทั่งช็อตปัจจุบันล่าสุดนะครับถ้าคุณเปรียบเทียบกับ history คุณก็จะเห็นว่านี่ครับ ร่วงลงมาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมตีเลขกลมๆคือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นหมายความว่าการที่คุณเก็บสะสมเข้าซื้อแบบนี้ก็จะมีโอกาสที่ได้เปรียบมากกว่าผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นทันทีนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือการเก็บสะสมเพื่อถือครองในระยะยาวนั่นเองนะครับอันนี้คือส่วนที่สำคัญมากๆบางคนบอกนี่มันเฉพาะ Bitcoin หรือเปล่าโค้ชบอลผมก็จะให้คุณมาดูครับว่าสินทรัพย์บางประเภทอย่างเช่นในหุ้นต่างประเทศเช่นสมมุติผมสุ่มขึ้นมาให้คุณดูอย่าง Tesla นี่ครับอย่าง Tesla เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันก็จะมีวงจร pattern ที่มันเกิดการขึ้นลงขึ้นลงเนาะสมมุตินะครับสมมุติผมมาดูจุดจุดนี้แล้วกันนะครับจุดที่แบบมีการแบบขึ้นลงแรงๆเนาะผมก็จะพบเจอว่านี่ครับสักประมาณตรงนี้จุดตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า Tesla มีการร่วงลงมาประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมตีเลขกลมๆปัดขึ้นก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจากจุดยอดร่วงลงมาที่บริเวณตรงนี้นะร่วงลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นถ้าคุณมีการเก็บสะสมเข้าซื้ออย่างที่ผมบอกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเริ่มพิจารณาแล้วนะคุณจะเห็นว่าโอ้โหพุ่งสูงยาวเลยนะแล้วจุดปัจจุบันคืออะไรนี่ครับทุกคนถ้าคุณสังเกตให้ดีครับคุณจะเห็นว่าปัจจุบัน Tesla ร่วงลงมาล่าสุดนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแบบนี้คุณจะไม่พิจารณาดูสักหน่อยแล้วครับก็ไปลองตัดสินใจกันดูเนาะว่าจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสนะผมอย่างที่ผมบอกคุณไม่จำเป็นต้อง all in นะครับแค่คุณแบ่งเงินบางส่วนมารู้จักลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงพวกนี้เกิดขึ้นบ้างได้ด้วยเช่นเดียวกันบางคนอาจจะบอกว่าแค่ Bitcoin หรือ Tesla เหรออ่ะผมให้คุณดูบางตัวด้วย Meta หรือ Facebook นั่นเองซึ่งแน่นอนครับถ้าเรามาดูในส่วนของ Meta หรือ Facebook เนาะผมจะเห็นว่าจุดที่มันมีการร่วงตรงนี้ครับนี่เลยครั้งแรก โอ้โหร่วงลงมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมก็ต้องบอกคุณว่าคุณควรจะพิจารณาดูสักนิดหนึ่งนะครับแล้วพอหลังจากนั้นคุณจะเห็นว่ามันเกิดการดีดตัวพุ่งสูงขึ้นมาตรงนี้เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พุ่งสูงขึ้นยาวๆเลยเห็นไหมพี่น้องโอ้โหยาวมากจนกระทั่งตรงนี้ครับเริ่มเกิดการร่วงแรงๆ สักครั้งหนึ่งเนาะก็ตรงนี้ร่วงลงมาอีกประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะจริงๆคุณก็สามารถพิจารณาตรง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ได้นะหรือแม้กระทั่งรอบล่าสุดตรงนี้ครับทุกคนนี่ครับ เขาร่วงลงมายาวเลยนะครับโอ้โหประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะเห็นปะแล้วถ้าเกิดคุณไม่พิจารณาแบ่งเงินมาบ้างเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็ตอบยากนะเพราะคุณดูเดี๋ยวเวลามันขึ้นเนี่ยโอ้โหมันขึ้นแบบระนาวเลยนะเออและส่วนใหญ่มันมักจะขึ้นเหนือกว่ายอดเดิมที่มันเคยไปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยนี่มันคือจังหวะหรือโอกาส ล้วนๆเลยนะครับสำหรับคนที่เขาร่ำรวยกันว่าเออเขาก็แค่ซื้อในจังหวะที่แบบคนส่วนใหญ่กำลังกลัวนั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของหุ้น Meta หรือว่า Facebook นะครับคราวนี้เราลองมาดูกันบางคนอาจสงสัยว่าโอ้โหโค้ชบอลอันนี้มันแบบต่างประเทศทั้งนั้นเลย Bitcoin ฉันก็รู้สึกว่ามันผันผวนมากๆฉันไม่ค่อยกล้าเลยงั้นเรามาดูหุ้นไทยกันบ้างดีกว่าผมอยากจะบอกว่า pattern อย่างที่ผมพูดเนี่ยในหุ้นไทยก็มีนะครับอย่างเช่นหุ้นตัวนี้เนาะจริงๆมันมีหลายตัวนะคุณต้องไปลองศึกษาดูนะอย่างหุ้นตัวนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่า ที เอช อาร์ อี แอล นะครับปึ๊บตรงนี้ครับเกิดการร่วงครั้งแรกตรงนี้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตีเลขกลมๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ตรงนี้คุณต้องพิจารณาแล้วนะเพราะหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าจากจุดต่ำสุดคือ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า มันขึ้นไปได้ถึง สิบสาม บาทเลยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะหรือแม้กระทั่งรอบนี้ครับจากจุดนี้ ร่วงลงมาถึงตำแหน่งตรงนี้อีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหถ้าไม่พิจารณานี่คือคุณก็พลาดแล้วนะเพราะว่าหลังจากนั้นคุณจะสังเกตเห็นว่ามันขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันจากประมาณ สอง บาทครับขึ้นมาถึงประมาณ หกบาทสี่สิบ เนี่ยเห็นปะมันมีโอกาสให้คุณเก็บตั้งเยอะตั้งแยะนะครับอันนี้ก็ต้องรู้จักพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันหรือบางคนอาจจะบอกฟุกหรือเปล่าหุ้นไทยลองมาดูตัวนี้บ้างครับ หุ้นตัวนี้คือหุ้นคามาดเนาะอย่างหุ้นคามาดเนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆนะว่าเอ๊ะบางคนอาจสงสัยว่ามันมี pattern แบบเดียวกันหรือเปล่านี่มันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะพอมันขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บนี่ครับ จุดแรกเลยนะครับเราเจอกันหมาดๆเลยตั้งแต่ตรงนี้ยอดตรงนี้ร่วงลงมา ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมถ้าคุณเก็บสะสมเรื่อยๆหลังจากนั้นเนี่ยราคามันอยู่แถวๆสามบาทยี่สิบห้าขึ้นมาได้ถึง สิบบาทเก้าสิบห้า โอ้โหตั้งสามเท่าเนาะหรือแม้กระทั่งรอบตรงนี้นะครับเอาแค่ตรงนี้พอนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้อีก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมตีเลขกลมๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น้อยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับราคาเบสจะอยู่ประมาณ สามบาทสามสิบห้า ดีดตัวขึ้นมาถึง หกบาทสามสิบห้า ก็เกือบสองเท่าหรือแม้กระทั่งตรงนี้เหมือนกันนะครับปึ๊บ เกิดการร่วงลงแรงๆอย่างเงี้ยครับ อีก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดคุณดูราคาที่ฐานมันจะอยู่ประมาณ สอง บาทเนาะมันดีดตัวขึ้นมาถึงตรงนี้ครับ แปดบาทเก้าสิบ เห็นไหมมันมีโอกาสอยู่เสมอนะเพียงแค่วันนี้คุณต้องรู้จักจับจังหวะในลักษณะแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องแบบอดเปย์สาวก็ได้นะหรือคุณอาจจะแบ่งเงินไปเปย์สาวก็ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งเงินอีกส่วนหนึ่งมาลงทุนในสินทรัพย์ลักษณะแบบนี้มันก็ทำให้เงินของคุณเนี่ยสามารถเติบโตงอกเงยได้มากขึ้นและคุณก็จะสามารถมีเงินมากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าวิธีการที่แบบเออสมมติวาเลนไทน์นี้แทนที่คุณจะเอาเงินไปเปย์สาวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณปรับเอาเงินของคุณมาลงทุนครับมันสามารถทำให้เงินของคุณเติบโตงอกเงยและคุณก็มีเงินมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งการที่คุณเงินมากขึ้นในวันนี้มันสามารถทำให้คุณครับมีพอร์ตการลงทุนที่เติบโตมากขึ้นมีทรัพย์สินมากมายขึ้นด้วยเช่นเดียวกันและในวันข้างหน้าคุณจะเปย์สาวมากมายขนาดไหน มันก็แล้วแต่คุณด้วย เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็ลองเอาไป manage ในชีวิตของคุณกันดูนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้และชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและอย่าลืมครับแชร์คลิปคลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะเพื่อทำให้ช่อง Bond Happiness Investor นะมีผู้ติดตาม หมื่น Subscribe โดยเร็ววันนะครับแล้วผมจะตอบแทนทุกๆคนในช่องทาง YouTube นี้ด้วยบางสิ่งบางอย่างในวันที่ครบ หมื่น Subscribe อย่างแน่นอนนะครับผม และอย่าลืมครับ ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ ลองเอาไปทำดูครับ เพื่อตัวคุณเองครับ เพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับ ลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม